สวัสดีครับ สำนักงานเกษตรอำเภอบ่อพลอย ขอต้อนรับเข้าสู่งานรณรงค์ลดการเผาในท้องถิ่น และสาธิตทดแทนการเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านและคณะภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะครับสู่อ้อมกอดแห่งขุนเขาของอำเภอบ่อพลอยด้วยความยินดียิ่งครับขอพวกเรากรุณาปรบมือต้อนรับท่านและคณะดังๆครับ
ขอขอบคุณท่านนายอำเภอบ่อพลอยเป็นอย่างสูงนะครับ ขอเรียนเชิญท่านวีรศักดิ์สุขทองนะครับ เกษตรจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน
ให้เกษตรกรตระหนักถึงผลกระทบการเผาในพื้นที่การเกษตร เพื่อนำเสนอแนวทางการใช้ประโยชน์จากเศษวัสดุทางการเกษตร
ผมขอเปิดงานรณรงค์ลดการเผาในท้องถิ่น และสาธิต ทดแทนการเผาภายใต้โครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ปี 2567 ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราได้ ลดหยุดการเผาเป็นที่เรียบร้อย
มีสถานีเรียนรู้ทั้งหมด 5 สถานี ได้แก่ สถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรี สถานียังสมาร์ทฟาร์มเมอร์จังหวัดกาญจนบุรี สถานีโรงงานน้ำตาล KSL สถานีศูนย์วิจัยพืชไร่สุพรรณบุรี และ สถานีศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายภาคที่ 1 มีหน่วยงานภาคีเครือข่าย
ตัว
และหน่วยงานเอกชน
วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะครับที่จะมาแนะนำก็คือทางโรงงานของเราก็คือเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดบ่อพลอยนะครับที่จะรับ วัสดุเชื้อเพลิงที่เหลือใช้ทางการเกษตร ก็จะมีตัวอย่างเช่น พวกจันมะพร้าวใบอ้อยทลายปาล์มเง่ามันพวกไม้สับนะครับแล้วก็ตัวเปลือกไม้หยาบนะครับซึ่งเชื้อเพลิงเหล่านี้เนี่ยจะเป็นวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่ เราเนี่ยเป็น ตัวต้นทุนที่นำมาใช้ในการผลิตไฟฟ้านะครับ
ผมนะครับนายสุการยุ่งโหนะครับก็ นำทีมนะครับมาจากศูนย์ส่งเสริมเยาวชนเกษตรอาเซียนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับวันนี้ก็ เอาวิธีการเพาะเห็ดฟางในตะกร้านะครับซึ่งวันนี้เราก็มีการเพาะเห็ดฟางแบบพิเศษมาด้วยนะครับก็มีเอาใบอ้อยเนี่ยเราลองมาเพาะแทนนะครับวันนี้เราก็เอามาสาธิตให้ดูด้วยครับผมครับ
จากหน่วยงานไหนครับ
ครับผมคมกิจอินทแสนนะครับผู้อำนวยการศูนย์เกษตรที่สูงนะครับเรานำมาก็คือเป็นกาแฟเนาะ พืชมูลค่าสูงแล้วก็เป็นอะโวคาโดนะครับ
ในนามศูนย์ของศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 9 จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็ วันนี้ได้เอา เมล็ดพันธุ์แล้วก็กล้าพันธุ์มาแจกให้
สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรสงคราม
มันร่วงหล่นแล้วไม่มีทางเอาไปทำอะไรได้นะครับเราก็เลยมาเผาถ่านไบโอชาเพื่อที่จะ
นำถ่านไบโอชาเนี่ยเพิ่มมูลค่า
ขออนุญาตให้พี่แนะนำศูนย์หน่อยครับว่าวันนี้เตรียมอะไรมาบ้างครับผม
อ๋อค่ะ วันนี้ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ก็นำระบบเกษตรอัจฉริยะ Handy Sense นะคะมา แนะนำให้เกษตรกรที่สนใจปรับเปลี่ยนนะคะ พื้นที่เนาะจากทำเป็นแปลงแบบโมโนเป็นพืชเชิงเดี่ยว ก็อาจจะมีพื้นที่เล็กๆสำหรับที่จะ มาปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทาน หรือว่าเอาระบบเกษตรอัจฉริยะไปใช้ในการควบคุมระบบการให้น้ำระบบน้ำหยดในไร่อ้อยอะค่ะ ก็อาจจะใช้ตัวเนี้ยไปช่วยในการควบคุมได้ เพราะว่ามันสามารถสั่งการผ่านมือถือได้นะคะ
วันนี้นะครับศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดเพชรบุรีนะครับได้มาให้คำแนะนำนะครับและคำปรึกษานะครับเกี่ยวกับเครื่องยนต์การเกษตรนะครับที่เราใช้โดยทั่วไปพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเนี่ยถ้ามีเครื่องจักรกลนะครับหรือเครื่องตัดหญ้าเนี่ยมาให้เราช่วยรับการดูแลเบื้องต้นนะครับเราก็สามารถยินดีที่จะรับให้บริการได้
อันนี้จากหน่วยงานไหนครับขออนุญาตให้พี่แนะนำหน่อยครับ
จากวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ข้าวตำบลยางนอนครับอำเภอบางบัวจังหวัดสุพรรณบุรีครับผมก็จะเกณฑ์ธนาคารฟางครับของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
พี่มาจากธกส.ฝ่ายภาคตะวันตกนะครับเป็นโครงการลดการเผาอ้อยร่วมกับภาคีเครือข่ายเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 นะครับโดยมีส่วนงานภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับ
ร้านค้าที่เข้าร่วมกิจกรรมในงานครั้งนี้ครับก็จะเป็น กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรนะครับวิสาหกิจชุมชนยังสมาร์ทนะครับ
สวัสดีครับ ตรงนี้เป็นบูธของ Young Smart Farmer จากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นสินค้าการเกษตรนะครับ เป็นผลผลิตทางการเกษตร แล้วก็เป็น ผลผลิตที่แปรรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ
และหน่วยงานเอกชนต่างๆ